สวัสดีครับ ผมบาส Firm For You นะครับผมวันนี้จะพาทุกท่านมาชมการสาธิตในการออกกำลังกาย สิบ ท่าที่จะใช้กับเจ้าเครื่อง Monster Force G สิบเอ็ด นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า สิบ ท่าที่ผมจะสาธิตนั้นมีอะไรบ้าง ตามมาดูกันเลยครับ เราก็มาดูท่าแรกกันเลยนะครับ ท่าแรกเนี่ยจะชื่อว่าท่า bench press นะครับ ซึ่งท่านี้จะมีอุปกรณ์เสริมก็คือตัวม้าปรับระดับนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าท่า bench press เนี่ยจะได้ส่วนไหนนะครับ และเล่นยังไงนะครับผม เบื้องต้นนะครับ ปรับม้าระดับให้อยู่ตรงกลางนะครับผม แล้วก็เลื่อนตัวคานมิดตัวนี้ลงมานะครับ ใส่แผ่นน้ำหนักให้เรียบร้อย น้ำหนักเอาที่ทุกท่านเหมาะสมนะครับ โอเค เรานอน ระนาบแล้วนะครับ แอนอกขึ้นนะครับแล้วก็เวลาการจับก็คือว่าให้อยู่แล้วระดับระดับหัวไหล่ของเรานะครับผม ลงมาจับประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ผลักเขาขึ้นไป แล้วก็หมุนตัวตะขอนี้ ลงมา แล้วก็เริ่มได้เลยครับ โอเค ทำประมาณนี้นะครับ สักประมาณสามเซตนะครับ เซตหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ แปดถึงสิบ ทีนะครับผม ท่านี้จะได้ในเรื่องของส่วนของอกนะครับ แล้วก็จะโดนหลังแขนเราด้วยนิดหน่อยนะครับผมต่อมานะครับท่าที่สองจะเป็นท่า Cable Crossover นะครับผมดูกันก่อนนะว่าว่าท่านี้ใช้งานยังไงและโดนตรงส่วนไหนนะครับ ขั้นแรกนะครับเพื่อนๆก็ปรับระดับตรงนี้นะครับผมสามารถปรับขึ้นลงได้นะครับ เอาที่เราเหมาะสมนะครับ ทั้งสองข้าง แล้วก็ปรับแผ่นน้ำหนักนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ เอาที่ทุกท่านเนี่ยเหมาะสมกับการใช้งานเช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็เราทำการก้าวเท้ามาข้างหน้าหนึ่งก้าวนะครับผมแอนอกขึ้น แล้วก็ ให้ลงมาแบบนี้นะครับ ท่านี้จะได้ส่วนอกเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นท่าที่สามนะครับท่านี้จะมีชื่อว่าท่าพูดาวนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าท่าพูดาวนั้นมีวิธีการเล่นยังไงและได้ส่วนไหนบ้างนะครับก่อนอื่นเลยเจ้าอุปกรณ์นี้จะมีอุปกรณ์ตัวนี้มาให้อยู่แล้วเป็นคานบาร์นะครับเราสามารถที่จะเซตประมาณนี้นะครับแล้วก็ทุกท่านสามารถที่จะปรับน้ำหนักนะครับตามความเหมาะสมกับการใช้งานแล้วก็ตัวนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับถ้านั่งในลักษณะประมาณนี้นะครับหลังตรง ในการจับบาร์ให้จับระหว่างหัวไหล่ของเรานะครับผมแล้วก็ดึงลงมาตรงๆอย่างนี้นะครับเอาคานอยู่อยู่ที่ประมาณระดับคอนะครับผมแล้วก็ขึ้นไปอย่างนี้นับหนึ่งนะครับ ทำอย่างนี้นะครับสามเซตนะครับเซตหนึ่งอยู่ที่ประมาณ แปดถึงสิบ ทีนะครับผมท่านี้จะได้ส่วนหลังนะครับต่อมานะครับเป็นท่าที่สี่นะครับท่านี้จะมีชื่อว่า Seated Cable Row นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวท่าเจ้าตัวนี้เนี่ยจะได้ส่วนไหนและมีวิธีการเล่นยังไงบ้างนะครับก่อนอื่นเลยเราใช้บาร์นี้เช่นเดิมนะครับปรับระดับลงมาอยู่ที่ประมาณ สิบสาม นะครับประมาณนี้อยู่ที่ความสูงของแต่ละท่านนะครับผมปรับน้ำหนักให้เหมาะสมกับการใช้งานของเรานะครับวิธีการนะครับก็คือนั่งหลังตรงนะครับผมแอนอกขึ้นนะครับจับให้กว้างกว่าไหล่เล็กน้อยนะครับแล้วก็ ดึงเข้าหาตัวอย่างนี้นะครับให้ตัวคานอยู่ในระดับที่สะดือของเรานะครับนี้เริ่มนับหนึ่งนะครับนับสองนะครับ นับสามนะครับ นับสี่ ทำอย่างนี้เช่นเช่นเดิมครับสักสามเซตนะครับเซตหนึ่งอยู่ที่ประมาณแปดถึงสิบทีนะครับผมท่านี้จะได้ในส่วนของหลังส่วนกลางนะครับผมคือข้างในสะบักของเรานั่นเองจะเป็นท่าที่ห้านะครับเป็นท่า shoulder press นะครับผมซึ่งท่านี้เล่นยังไงนะครับผมแล้วก็จะได้ส่วนไหนบ้างเดี๋ยวมาดูวิธีการเล่นกันเลยนะครับผมโดยเบื้องต้นนะครับ ทุกท่านอาจจะต้องมีตัวม้าปรับระดับนะครับแล้วก็ปรับระดับที่เบาะเก้าสิบองศานะครับผมเลื่อนไปให้สุดนะครับผมแล้วก็จะใช้ตัวบาร์สมิธเนี่ยอยู่ระดับประมาณนี้นะครับพอเรานั่งแล้วเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับแอนอกขึ้นนะครับแล้วก็จับบาร์นะครับให้ความกว้างจากหัวไหล่เพียงเล็กน้อยนะครับก็บิดเอาตัวตะขอออกมาก็ ลงประมาณคอนะครับหรือเลยเลยไปคางสักเล็กน้อยนะครับแล้วก็ดันขึ้นนะครับผม ทำอย่างนี้นะครับสักสามเซตนะครับ เซตหนึ่งประมาณแปดถึงสิบทีนะครับผม ซึ่งท่านี้นะครับจะจะได้ในส่วนของเรื่องของไหล่นะครับแล้วก็ตัวไหล่ด้านหน้า
นั่นเองนะครับ
ก็จะเป็นท่าที่หกนะครับจะชื่อท่าว่า cable front raise นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าว่าท่านี้จะได้ส่วนไหนและเล่นยังไงนะครับเบื้องต้นนะครับทุกท่านจะต้องเตรียมอุปกรณ์คือตัวนี้ซึ่งบาร์นี้จะมีอยู่ในเจ้าเครื่องนี้อยู่แล้วนะครับผมปรับลงระดับมาที่ล่างสุดแล้วก็ปรับน้ำหนักตามความเหมาะสมของทุกท่านที่เลือกใช้นะครับท่าในการเล่นนะครับผมยืนขาประมาณหัวไหล่นะครับ แล้วก็จับ คานนี้ ขึ้นมานะครับและความกว้างอยู่ในระดับหัวไหล่ของเรานะครับหลังตรงนะครับแล้วก็ดึงขึ้นมาอย่างนี้ โอเคนะครับ นับหนึ่ง นับสองนะครับ นับสามนะครับทำอย่างนี้ไปนะครับแปดถึงสิบครั้งนะครับต่อหนึ่งเซตนะครับแล้วก็ท่านี้เล่นอยู่ที่ประมาณสามเซตนะครับผมท่านี้จะได้ในส่วนไหนนะครับท่านี้ก็จะได้ในส่วนของหัวไหล่ด้านหน้านั่นเองครับโอเคต่อมานะครับท่าที่เจ็ดนะครับก็จะเป็นท่า cable bicep curl นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าท่า cable bicep curl เล่นยังไงนะครับผมอุปกรณ์ก็ใช้อุปกรณ์เดิมนะครับผมในระดับที่ประมาณนี้นะครับปรับน้ำหนักที่เหมาะสมที่ทุกท่านเล่นไหวนะครับผมในการเล่นท่านี้นะครับทุกท่านจะต้องแขนติดลำตัวนะครับผมมองตรงไปข้างหน้านะครับแล้วก็ดึงขึ้นมาอย่างนี้นะครับนับหนึ่งนับสองนะครับนับสามทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับสักแปดถึงสิบครั้งนะครับสามเซตนะครับต่อหนึ่งท่านะครับผมท่านี้จะได้อะไรท่านี้จะได้ในส่วนของตัวไบเซปตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับจะเป็นท่าที่แปดนะครับท่านี้จะมีชื่อว่า Cable Tricep Extension นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าท่านี้จะได้ส่วนไหนและมีวิธีการเล่นยังไงนะครับตามมาดูกันเลยก่อนอื่นเช่นเดิมนะครับทุกท่านจะต้องมีบาร์ตัวนี้อยู่ซึ่งบาร์ตัวนี้จะมาอยู่กับเครื่องนี้อยู่แล้วนะครับเจ้า Monster Force G สิบเอ็ด นะครับแล้วก็จัด position ประมาณนี้นะครับเลือกน้ำหนักตามที่ทุกท่านเหมาะสมนะครับยืนกลางขาเล็กน้อยนะครับผมแล้วก็ตัวบาร์มานะครับล็อกแขนศอกติดลำตัวเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ยกขึ้นมาในประมาณระดับประมาณสี่สิบห้าองศานะครับแล้วก็กดลงมา นะครับทำอย่างนี้ครับสักประมาณ แปดถึงสิบ ครั้งนะครับสักสามเซตนะครับ ซึ่งท่านี้นะครับก็จะได้ในส่วนของหลังแขนของเราตรงนี้เอง ต่อมานะครับจะเป็นท่าที่เก้านะครับผมท่านี้จะมีชื่อว่าท่า squat นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าท่า squat เนี้ยจะได้ส่วนไหนและเล่นยังไงนะครับก่อนอื่นเลยปรับระดับของบาร์นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ เรายืนอยู่กึ่งกลางของเครื่องนะครับ ในการปรับระดับของบาร์เนี่ยให้บาร์นะครับอยู่ที่พาดอยู่ตรงตรงส่วนของนี้ของเรานะครับ ตรงหลังของเรานะครับเวลายืน position ในการยืนคือยืนกางขาอยู่ประมาณหัวไหล่หรือกว้างกว่าเอาตามที่ทุกท่านถนัดนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ยืดตรงขึ้นมากดล็อกกดล็อกคางตรงนี้นะครับ แล้วก็ค่อยๆหย่อนตัวมาครับ แล้วก็ดันขึ้นนะครับ ทำอย่างนี้ครับสักแปดถึงสิบครั้งนะครับ ครั้งหนึ่งก็ประมาณสามเซตนะครับท่านี้นะครับท่า squat เนี่ยกล้ามเนื้อหลักๆที่จะได้เลยคือต้นขาต่อมานะครับ จะเป็นท่าสุดท้ายนะครับท่านี้จะมีชื่อว่าท่า cable leg curl นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวเจ้าตัวนี้เนี่ยจะใช้งานยังไงนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าก่อนอื่นเลยนะครับ ก็จะต้องมีตัวล็อกข้อขาตรงนี้นะครับ ล็อกอยู่ที่ประมาณ ข้อข้อเท้าเรานะครับ ปรับระดับให้สุดอย่างนี้นะครับ แล้วก็เลือกน้ำหนักที่ทุกท่านใช้ใช้ได้นะครับ ผมยืนยืนความกว้างของขาห่างกันเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ยกขึ้นมา ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ นับหนึ่งนับสองนะครับ นับสามนะครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับสักประมาณแปดถึงสิบ สิบสองนะครับผมโดยท่านี้เนี่ย ทุกท่านเนี่ยถ้าเกิดเล่นแล้วเนี่ยจะได้ในเรื่องของส่วนของขาด้านหลังนะครับ ต้นขาด้านหลังหรือว่าเรียกตรงแฮมนี้ตรงตรงนี้เรียกว่า hamstring นั่นเองนะครับ โอเคครับ แล้วก็จบกันไปแล้วนะครับกับสิบท่าในการออกกำลังกายเบื้องต้นกับเจ้าเครื่อง Monster Force G สิบเอ็ด นะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าท่านใดสงสัยนะครับ หรือมีคำถามเกี่ยวกับการใช้งานนะครับ หรือว่าเกี่ยวกับท่าเล่นเนี่ยสามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผม ส่วนวันนี้นะครับ ทางผมต้องขอตัวลาไปก่อน และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ของช่องเราด้วยนะครับ เพราะถ้ามีคลิปอะไรใหม่ๆ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของช่องเรา Firm For You